แกรนด์พิจิตร ชุด เอกลยา ชายาชาละวัน ตำนานชาละวันจระเข้ใหญ่เลื่องชื่อแห่งแม่น้ำน่านเก่าเมืองพิจิตร จนพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอก เรื่องไกรทอง และให้นามจระเข้ใหญ่ว่าพญาชาละวัน พญาชาละวันมีนางวิมาลาและนางเลื่อมลายวัน เป็นนางจระเข้โฉมงามสองสีเป็นภรรยา ชุดนี้จึงได้รังสรรค์ขึ้นมาเป็นนางจระเข้แปลงเป็นมนุษย์ที่งดงาม ไกรทองร่ายมนต์เพื่อให้นางขึ้นมาใช้ชีวิตบนบกได้ โดยสบายและผ้าถุงมีลักษณะมีเกล็ดสีทองคล้ายเกล็ดจระเข้โดยทรงเครื่องไทยอย่างสวยงามลงตัว ออกแบบตัดเย็บโดยห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่